สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลเกนะคะที่ Cub House Corner Surin by คุณเฮง เดี๋ยววันนี้เก๋จะพาทุกคนมารู้จักกับเจ้า ซี หนึ่งสองห้า ให้มากขึ้นนะคะ ว่ามันมีดีอะไรบ้าง เชิญเลยค่ะ
ซี หนึ่งสองห้า หล่อเท่ขี่ง่ายสไตล์ Japanese Retro มาในรูปทรงวินเทจ เครื่องยนต์ สี่ จังหวะ หนึ่ง สูบ ระบายความร้อนด้วยอากาศ ไฟหน้าไฟท้ายไฟเลี้ยวเป็นแบบ แอล อี ดี หน้าปัดเรือนไมล์มาในรูปแบบผสมผสานระหว่างดิจิตอลและอนาล็อก ช่วงล่างโช้ค เป็นแบบ telescopic รองรับแรงกระแทกได้อย่างดี เกียร์ สี่ สปีด กุญแจมาในรูปแบบ smart keyless ถังน้ำมันหนึ่งถังสามารถจุได้ถึง สามจุดเจ็ด ลิตร วิ่งได้ถึง สองร้อยห้าสิบเอ็ด กิโลเมตรกันเลยทีเดียว
เป็นยังไงกันบ้างคะ สนใจกันแล้วใช่ไหม มาเลยค่ะ วันนี้ที่ Cub House Corner Surin by คุณเฮงของเรามีโปรโมชั่นดีๆสำหรับลูกค้าที่สนใจ ซี หนึ่งสองห้า นะคะ ในเดือนมิถุนายนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษ ฟรีดาวน์ฟรีทะเบียนพรบ ฟรีเสื้อแจ็คเก็ต และที่สำคัญได้ gift voucher ถึง สองพันห้าร้อย บาทกันเลยทีเดียวนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกผ่อนได้ยาวสูงสุดถึง หกสิบ เดือนกันเลยทีเดียวค่ะ และยังมีดอกเบี้ยที่ต่ำสุดต่ำมากอยู่แค่ ศูนย์จุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ กันนะคะ ไม่มีที่ไหนที่ถูกกว่าคุณเฮงยานยนต์แล้วนะคะ มาเลยค่ะ